ผมโชคดีอย่างหนึ่งผมไม่อ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเลยตลอดชีวิตไม่เคยนอกใจใครเลยเราอยู่ในเครือข่ายของตระกูลสีทองคือวิรูปักษ์มีการบอกเล่าอดีตชาติของเราว่าท่านเห็นเราเป็นอะไรบางบางรูปเนี่ยท่านเห็นพญานาคพอเจอเราท่านก็ตกใจผมศรัทธาเพราะผมไม่เชื่ออยากจะพิสูจน์เขาแฝงอยู่ไปบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อผมว่ามันดูน่าสงสารหรือว่าเราเห็นคนเดียวอะหรือว่าเราต้องเห็นคนเดียวอะไรมันจะมีคำถามมากมายบ้าปะวะมาหาหมอปะ ผมเชื่อว่าเป็นรายการตามรอยนาคราชที่ถ่ายทำมาสามปีแล้วก็เจอครูบาอาจารย์เยอะครูบาอาจารย์สายเกจิที่ที่มีสัมผัสพิเศษ แล้วก็มีการบอกเล่าอดีตชาติของเราว่าท่านเห็นเราเป็นอะไรบางที บางบางรูปเนี่ยท่านเห็นพญานาค นามหนึ่งมาตลอดเป็นหน้าแบบหน้าคล้ายๆแบบนี้บุคลิกคล้ายๆแบบนี้ก็พอเจอเราท่านก็ตกใจ เขาท่านก็บอกว่าเหมือนเหมือนในนิมิตเลยที่แบบมาแบบนี้พูดซ้ำๆแต่ว่าบอกพญานาคท่าน สูงประมาณสองเมตร อะไรแบบเนี้ย
เดิมมีความเชื่อเรื่องนี้ก่อน
ไม่เชื่อเลยผม
อ๋อไม่เชื่อเลย
ผมเป็นคนทำเพราะผมไม่เชื่อ ผมไม่ได้ทำให้คนเชื่อนะผม ผมศรัทธาเพราะผมไม่เชื่ออยากจะพิสูจน์แต่พอทำไปเรื่อยๆมันรู้ว่าศรัทธามันเหนือการพิสูจน์แล้วก็สิ่งที่ ที่เหลือไว้ให้ผู้คนก็คือการไม่เฉลย ยิ่งผมรู้ยิ่ง ยิ่งต้องสอนด้วยด้วยการไม่รู้ ยิ่งผมมีสัมผัสพิเศษผมก็ต้องบอกผมไม่มี ทุกวันนี้ก็ยังบอกว่าไม่มี
พอถูกทักแล้วณตอนนั้นมันรู้สึกยังไงบ้างว่าแบบใช่เหรออะไรเงี้ย
ครับ พอทักแล้วผมก็ไม่เชื่อผมก็ไปหาข้อมูลอย่างอย่างหลวงปู่ศิลาบอกว่าเป็นลูก พระแม่โสมาซึ่งเป็นกษัตริย์ของของของโบราณ ที่เป็นพญานาคผู้หญิงนะฮะ ลูกพระนางสุคันธาเป็นลูกพระชัยวรมันที่เจ็ดในอดีตเป็นนาคขอม หาข้อมูลทันทีเลย ความไม่เชื่อทำให้เราอยากฉลาด ก็ก็ได้รู้มากขึ้นแล้วก็ มันก็บังเอิญเชื่อมโยงไปกับ หลายๆท่านที่ที่เรานับถือที่บอกว่าเออเป็น Golden Dragon เป็นอะไรเงี้ยอย่าง Father ยุทธลาที่เป็น เศรษฐีพม่าชอบทำบุญแบบทำบุญหนักๆเลย ก็เจอหน้าท่านก็บอก Golden Dragon Golden Dragon ซึ่งแบบที่บ้านตั้งองค์พญานาคสีดำก็เป็นกันกันหาโคตมะแต่ในอีกอีกภูมิรู้หนึ่งก็เหมือนกับว่า เราอยู่ใน เครือข่ายของตระกูลสีทองคือวิรูปักษ์ เพราะว่าเรานับถือพระศิวะเรานับถือพระนารายณ์เป็นหริหระอะไรเงี้ยทำให้เรารู้ว่าเราเป็นอะไรก็ได้ ที่สุดแล้วคือยิ่งรู้ว่าเป็นอะไรมากมายเรายิ่งต้องไม่เป็นอะไรเลย ว่างเปล่าดีที่สุดแล้วก็อยู่กับปัจจุบันครับ
การใช้ชีวิตมันเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่เราเริ่มมีความเชื่อเรื่องนี้
ต้องวางเยอะขึ้น ยิ่งรู้ว่าตัวเองมีมีกำลังยิ่งรู้ว่าตัวเองเมื่อก่อนเป็นใคร หรือสมมุติเรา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 นามสกุลใหญ่เรารวยมาก เราก็ต้องทำตัวยาจกที่สุดเพื่อให้ไม่มีอัตตา เพื่อให้ให้ความเมตตานั้นเข้าถึงผู้คนและผู้คนไม่ได้เกลียดเรา เวลาผู้คนอิจฉาหรือเกลียดเราเนี่ย มันมันร่วมงานได้ยากความเป็นมิตรไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งรู้ยิ่งต้องไม่รู้ ยิ่งเห็นยิ่งต้องทำเป็นไม่เห็นไปก่อน มีครับแต่เข้าไม่ถึง ผมโชคดีอย่างหนึ่งผมไม่อ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเลย ที่ พอเจอไม่ดีอันหนึ่งผมก็หยุดอ่านละแต่เจอดี มันดีมากๆดีมากๆเราก็รู้สึกว่า จริงเหรอคำชมมันเป็นพิษ มากกว่าคำติเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อ่านเลยดีกว่า เราก็ทำไปตามเวของเราที่เรา พิจารณาผมเคยอธิษฐานว่า ขอไม่รู้ไม่เห็น ถ้าผมทำรายการนี้นะฮะ แต่ขอคิดแล้วก็มีวิจารณญาณเดียวกับเทพ เทพก็คือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ แค่นั้นเองทุกวันนี้ก็เลยยังไม่เห็นกับตา แต่ว่าสัมผัสอะไรได้มากมาย ได้ ได้แต่ว่า ยังมี case study อย่าง แค่บั้งไฟพญานาคอะที่เขาบอกเป็นบั้งไฟผีมาก่อน ก็มีสถานีสถานีพยายามพิสูจน์ แล้วทุกวันนี้สถานีก็ไม่ไม่เหลือแล้ว ไม่ได้อยู่จนทุกวันนี้ มัน บางอย่างมันไม่มันเกินที่จะพิสูจน์เพราะว่า เขาแฝงอยู่เขาแฝงอยู่ในกายในจิตเราแล้วก็ในวิถีชีวิตของเรา เหนือการพิสูจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ไปก็ ก็ถูกปิดเหมือนเดิม มันถูกมันถูกปล่อยให้เป็นความลับอะ มีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าพลังงานวิ่งเข้ามาในร่างกายในเลือดเรา นะมันกับอยู่ดีก็หนาวแล้วก็ ขนลุก ที่เขาบอกขนลุกขนลุกผมก็แบบปวดปวดท้องเปล่าวะอะไรเงี้ย แบบฟืดพิธีใหญ่ที่ลานศรีสตะ แล้วก็หน้าชาแล้วแบบปวดกระดูกไปหมดเลยแล้วอยู่ดีอากาศก็เปลี่ยน จากอากาศกลางคืนนะครับอากาศปกติ กลายเป็นเหลือประมาณสิบห้าองศา แล้วลมก็พัดมาจากแม่น้ำโขงทุกคนหนาวหมดเลยในพิธี ผมไปสัมภาษณ์เขา กลายเป็นเจ้าพิธีฮะอาจารย์ต่อเข็มนาคราช เชิญให้ผมมาเจิมหน้าผากเจ้าภาพ ซึ่งผมก็งงเอ้ยอะไรวะแต่จิตหนึ่งมันเหมือนกับว่าต้องทำถ้าไม่ทำไม่ไหวแบบหนาวมากต้องลุก แล้วก็ลุกขึ้นมา ในพิธีมีอาจารย์มากมายเลยนะฮะที่ที่เราเคยสัมภาษณ์เรานับถือ ทุกท่านรับรู้แล้วก็เอาของมาให้ผม แล้วผมก็มาดูเทปตัวเองไม่ใช่เรา แต่เรารู้สึกว่าเออพอ พอลุกขึ้นทำแล้วเราสบายกว่า นั่งอยู่มันหนาวนี่อุ่นมากอุ่นมากพอ พอหน้าที่หมดหมดลงมันก็หนาวแบบ ผมเผ็ดเลยผมว่ากลัวกลัวโดนสัมภาษณ์ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าพลังงานเข้ามาใช้ร่างกาย แล้วทำไมถูกเลือกผมก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็โอเคศีลครบนะฮะ ตลอดชีวิตไม่เคยนอกใจใครเลย อันนี้อันนี้พูดได้แต่ไม่ได้บอกว่าใครนอกใจเรานะ ก็ ก็คิดว่าความดีมีแค่นั้นในในศีลห้า ทำไมทำไมพลังงานถึงเลือกเราอาจจะเป็นเรื่องของอดีตชาติก็ได้ ซึ่งมันเหนือกว่าที่เราจะรู้ครับ
เหตุการณ์ตอนนั้นคือไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ได้คิดไปเองไม่มีทางแล้วมันก็เกิดขึ้นซ้ำๆหลายๆครั้งยิ่ง มีมีพิธีหนึ่งที่ที่เกี่ยวกับพระแม่โสมา พอเดินลงมาจากพิธีเดินลงมาจากแบบ เราไปร่วมร่วมพิธีนะครับสัมภาษณ์เขา ทุกคนนั่งคุกเข่าฟูบเหมือนหนังอะ ผมบอกเฮ้ยหยุดถ่ายทีมงานห้ามออกอากาศแล้วก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เราไม่เดี๋ยวเป็นเกิดดราม่าขึ้นมา ผมก็ลงลงไปกับพื้นแล้วก็บอกว่าถ้าเขาจะขอพรขอบารมีผมไม่มีบารมีไม่มีพรแต่ผมมี มีความจริงใจให้แล้วต่อไปนี้อย่าให้ใครจับหัว อย่าให้ใครแบบว่าจับ หน้าผากเพราะเราเรามีครูบาอาจารย์อยู่เราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราขอว่า เขาเขามีกำลังบุญมากหรือน้อยกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นับถือร่างกายตัวเองให้นับถือครูบาอาจารย์ในร่างกายตัวเอง บุพการีคืออย่างที่บอกเลือดเราอะมีเลือดพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ใช่ไหมครับท่านอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราคุกเข่าลงไปเนี่ย คุกเข่าตั้งตะกูเลยนะ เพราะฉะนั้นให้เกียรติตัวเองก่อนแล้วก็ ถ้าสมมติว่าเรานับถือเขาเนี่ย ยังไม่ต้องแสดงออกมาก มองให้เห็นก่อนว่าคนคนนั้นเป็นอย่างที่เราเห็นจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับเพราะผมไม่ใช่พระไงฮะครับ
ในตอนแรกที่มีอาการรู้สึกว่ามีอ่าแรงปะทะเข้ามาเรามีสักแวบไหมที่เป็นเรื่องของแบบสุขภาพร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ผมแข็งแรงมาก ปี๊บกี่กี่กี่อันก็เตะดัง เตะจนขาหักก็ก็เตะได้ คือเหมือนกับว่า มันมันมันเกินธรรมชาติมันเหลือเชื่อ แล้วแต่อย่างเดียวคือที่ไม่เคยเกิดขึ้นคือไม่เคยฝันเห็นพญานาคเลย ทั้งทั้งที่วาดภาพสือยานาคราชมา ไม่เคยฝันแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าอธิษฐานไว้จนทุกวันนี้ก็ได้ว่าขอไม่รับรู้เพราะว่าเห็นคนที่รับรู้เรื่องของคนอื่นแล้วไปบอกเขาแล้วเขาไม่เชื่อผมว่ามันดูน่าสงสาร มากกว่าจะน่าเชื่อถือก็เลยขอไม่รู้ดีกว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนทักมาจะเอาของวิเศษให้บอกว่า เป็นวัชระวัชระของพญาเพชรภัทร เป็นของวิเศษที่ห้ามฟ้าห้ามฝนได้สั่งฟ้าสั่งฝนได้จะเอาให้ผมผมบอกสั่งได้จริงว่า แล้วก็พอซักมากๆเข้าก็ ก็หยุดคุยไปแล้วก็ส่งรูปมาผมไม่ไม่รับสาย ขอไม่รับสายเพราะว่าบางทีพอมันมูจัดๆแล้วเรา เราไม่ได้อยู่ในเลเวลเลเวลเดียวกันอ่ะเขาก็อาจจะดูน่าสงสารอาจจะน่าเห็นใจเพราะว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านั้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเราเป็นผู้สื่อข่าวอะไรที่มันไม่ อาจจะ make sense อาจจะเป็นเรื่องจริงแต่เราเข้าไม่ถึง ขอรับรู้ไว้แค่นี้ดีกว่าแต่ถ้าอยากจะมอบให้ก็ก็ยินดีรับไว้อะไรเงี้ยครับที่สุดแล้วเราต้องอยู่ในปัจจุบันทั้งเรื่องร่างทรงทั้งเรื่องพลังงานที่อยู่กับเราทั้งเรื่องสิ่งที่คุ้มครองเราอะ ถ้าเรารู้สึกแต่เราไม่เห็น เพราะว่าบางทีเขาไม่อนุญาตให้เราเห็น เพราะอย่างผมอะผมผมอยู่กับความจริงใช่ไหมถ้าผมเห็นผมก็ต้องพิสูจน์ต้องบอกทั้งโลกว่าเฮ้ยพญานาคมีจริงเทวดามีจริงแล้วถ้าเขาไม่เชื่อเราอะ เราก็จะมีความทุกข์อีก ผมก็จะหาหาทางพิสูจน์ให้ได้เราก็จะสุดโต่ง บางทีมันก็หรือว่าเราเห็นคนเดียวอะหรือว่าเราต้องเห็นคนเดียวอะไรมันจะมีคำถามมากมาย ก็เลยไม่เห็นดีกว่าไม่รู้ดีกว่าแต่ว่าสิ่งที่ตามรอยของของของพญานาคเนี่ยก็คือธรรมะเพราะพญานาคนับถือธรรมะทุกอย่างมันเป็นเป็นจิ๊กซอว์ครับ อยู่กับความจริงอยู่กับสัจวาจาพูดอะไรไว้ ก็ต้องทำให้ได้ อย่างผมสัญญากับอดีตพ่อตาที่เสียไปบอกว่า ยังไงก็ตามไม่ว่าไม่ว่าเมียคนนี้จะดื้อแค่ไหนผมก็จะไม่ทิ้งเขาตลอดชีวิต แล้วเขาก็ไปเลย เป็นมะเร็งก็เป็นประโยคสุดท้ายที่เขารอฟัง อันนั้นอันนั้นหย่าแล้วนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ทิ้งก็ดูแลเหมือนเป็นลูก
อืม
ซึ่งมันก็คืออาจจะเป็นความดีความดีหนึ่งที่เราแบบ พูดแล้วเราต้องทำอ่ะ ก็เป็นการสอนลูกไปด้วยว่าเนี่ย ก็ป๊าป๊าเป็นแบบเนี้ย ลูกโอเคไหมเคยถามลูกว่าแบบถ้าแม่ดื้อแบบนี้ ยังต้องการแม่อยู่ไหมให้แม่อยู่บ้านไหม ให้แม่อยู่ก่อนได้ไหมครับ ให้แม่อยู่ก่อนได้ไหมครับเจ็ดคำ เจ็ดคำนี้ทำให้ทุกวันนี้ยังเป็นครอบครัว แค่แค่ไม่ใช่พ่อแม่ลูกจะเป็นแบบ แม่ก็จะเป็นจะเป็นลูกจะขอให้ผมจดทะเบียนเป็นลูกเจ้าสมบัติ
อ๋อ
<laughs> มันเจ้าเล่ห์แต่มันก็มีความ ความน่ารักมีการเติบโตขึ้นในในมุมของซึมเศร้า เพราะเขารักพ่อมากเขาแบบอยู่แต่ในห้องอะไรเงี้ยก็ดูแลได้ครับอีกคนหนึ่ง
ความสัมพันธ์กับภรรยามันมันดู happy มากกว่าการที่ตอนที่เป็นคู่รักกันไหมคะ
บางคนบอกว่าเป็นคำสาป คำสาปเพราะว่าล่าสุดไปดูไพ่กับคุณเกริกชิลเลอร์
อืม
เขาบอกว่ามีดวงจิตดวงหนึ่งที่อยู่กับคุณ ก็คือคู่เก่า
อืม
ถ้าเป็นสายนี้นะฮะ แล้วก็คบกับใครสักพักหนึ่ง คนคนนั้นก็จะเหมือนธาตุไฟเข้าแทรกจะเปลี่ยนไปโดยที่ ไม่มีเหตุผล หรือว่าจะมีเหตุให้เขาให้เขากับเราเนี่ยต้องแยกกัน เออเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิต เกือบสิบคนแล้ว ก็ มันก็ไม่น่าเชื่อหรอกแต่มันก็เป็นเป็นไปตามที่เขาที่เขาพูดมาเหมือนกันและสิ่งที่ที่พี่เกริกดูมันก็ มันมีหลายอย่างที่ทำให้เราอย่างผมเชื่อพี่เกริกเพราะว่า เขาพูดถึงมีอีกดวงจิตหนึ่งอยู่คุณมาห้าสิบปี คือ คุณมีพี่ชายแล้วพี่ชายตายใช่ไหมพี่ชายเสียชีวิตไปเมื่อเมื่อเมื่อเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วดวงจิตนั้นยังอยู่เพราะแม่อธิษฐานไว้ว่าขอให้มาเกิดเป็นลูก ก็เลยผมก็เลยมีสองบุคลิก มีไบโพล่า บางทีเสียใจบางเรื่องแล้วแบบน้ำตาไหลออกมามองกระจกปุ๊บ เป็นอะไร น้ำตามันมีค่ากว่านี้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า คุยเหมือนสอนตัวเองแล้วก็เปลี่ยนไปเลยอารมณ์ก็ชัดดาวเปลี่ยน ผมก็แบบบ้าปะวะมาหาหมอปะปรากฏว่ามันเป็นดวงจิต อีกจุดดวงจิตหนึ่งที่อยู่กับเรา แล้ววันนั้นน่ะเขาบอกเขาจะไปแล้วเขาหมดอายุไขเพิ่งหมดอายุไขแต่ร่างกายตายแต่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันมันมีสองขั้วเคยโกรธแล้วอยู่ดีก็คุยกับตัวเองแล้วก็ วางอะไรเงี้ยเคยเสียใจก็กลายเป็นแบบเป็นเรื่องเล็ก หรือบางเรื่องที่แบบ เฮ้ยช่างมันเถอะ ก็แล้วอีกคนก็พูดบอกว่า ไม่ได้มันไม่แฟร์
อืม
ไม่แฟร์ก็เลยเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันมันจะมีสองดวงจิตแล้วก็มีสองครั้งที่ขับรถแล้วหลับใน ไปประมาณสิบนาที แต่ยังขับอยู่แล้วผมก็ รู้สึกจากพัทยามั้งครับรู้สึกอีกทีก็เฮ้ย ขับรถนี่ว่าขับรถนี่ว่าแล้วตบหน้าตัวเอง ไม่ตาย ถึงจุดพักรถเฉยเลยแบบ ซึ่งมันมันเป็นไปได้ยากก็เหมือนกับว่าอีก อีกพลังงานหนึ่งที่อยู่กับเราอ่ะเขาก็ทำหน้าที่ให้ อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เข้าไปแล้วต้องทำหน้าที่เองนะวันนั้นคุณเกริกชิลเลอร์ ยื่นมือมา คือเขานับถือ พ่อแก่ปู่ฤาษี แล้วเขาเขาเคยซึมเศร้าคนที่ซึมเศร้าเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งที่จิตว่างมาก แล้วก็ อยู่ที่ว่าจะรับพลังงานอะไรเข้าไปแล้วรับพลังงานที่แบบครูบาอาจารย์เนี่ยเขาก็จะมีวิชา คือคือคุณเกริกชิลเลอร์มีวิชาเหล่านี้มานานแล้วนะฮะ แล้วผมก็ไปสัมภาษณ์เขาในรายการตำรวจนักราชเนี่ย ตัวจริง ก็ส่งโหมันขนมันลุกตั้งแต่มันมันเหมือนกับ มีบางอย่างอะออกไปจากร่างกายสองครั้ง ก็คือดวงจิตของคู่เก่ากับกับพี่ชาย แล้ววันนั้นผมตอนเย็นผมแบบเสียศูนย์เลยผม รู้สึกแบบเหมือนอะไรมันขาด แล้วก็ขี้เกียจไปสองวัน ปกติจะ active ไม่นอนทำนู่นทำนี้ นี่แบบ อึ้งๆอ่ะเหมือนกับอยู่คนเดียว เหมือนกับมันว่างว่างซะจนแบบ คิดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่แบบทุกอย่างมันถูกเรียบเรียง เหมือนบางอย่างในตัวเราหายไปแต่ไม่รู้ดีหรือไม่ดีก็ทำบุญให้เขาครับ
แล้วดวงจิตของคู่เก่าอันนี้คือพี่เกิร์กได้บอกว่า
บอก เป็นพญานาค
ก็ยัง
แล้วเราทำ บอกถึงขนาดที่ว่า พญานาคองค์สีดำที่อยู่ที่บ้าน ก็คือ เราทำผิดกับเขา คือองค์ดำแสนสิริจันทราเราไปยุ่งกับนางห้าม
อืม
แล้วเขามองหน้าแบบเหมือนเขารู้ว่าว่าใครและเกิดอะไรขึ้นที่ผ่านมา พูดแม้กระทั่งว่าเรา พี่พี่เกริกพูดคำว่า คนมันเกิดมาไม่เหมือนกัน คนมันสัมผัสบางอย่างได้ไม่เหมือนกันบางทีที่มันถูกต้องของเรามันอาจจะ ไม่ถูกต้องของเขาหรือหรือไม่ถูกต้องของเขาอาจจะถูกต้องของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย คำบางคำมันฆ่าคนได้ ต่อให้เป็นข้อเท็จจริงก็ตาม เขาพูดมาก่อนที่จะดูดวงผมแบบเก็ตเลยว่าเรื่องอะไร ก็เลย ไม่สงสัย แล้วก็เนี่ยเราไปยุ่งกับนางห้าม ในอดีตซึ่งมัน แก้ไขไม่ได้ แก้ไขไม่ได้แล้วต้องทำยังไงครับ ไม่ต้องทำอะไรปล่อยเวลามันจะ reset เองแต่ว่า เปิดเขาเปิดตลอดเปิดไพ่ตลอด อืม ท่านก็ยอมแล้วนะ คือบางอย่างแค่ต้องการให้เรารับรู้ พอรับรู้ปุ๊บ แค่ไพ่มันก็เปลี่ยน ที่เปิดตอนแรกเป็นแบบนี้เปิดต่อไปผมเขาบอกว่าดวงผมมันตก ตั้งแต่เกิด จนถึงตอนนี้ก็ตกไปเรื่อยๆอยู่ในน้ำ แต่อยู่ดีพอปล่อยสองดวงจิตนี้ไป เปิดมาอ้าวคุณดวงคุณจะดีไปอีกสี่ปี เอ๊ะอีกแปดปีอีกสิบสองปี เปลี่ยนทันทีเลย แสดงว่าดวงจิตของคนจิตของคนที่มันเกาะมีอะไรเกาะกลุ่มอยู่มันมีพลังงานมากในการดึงดูดอนาคตที่ดีและไม่ดี ก็มีคนถามว่า เออเนี่ยสายนาค สายนาคมันต้องผิดหวังเรื่องความรักต้องพลัดพรากผมงี่เง่าเอาอะไรมาพูดวะ นับถือพระพิฆเนศนับถือแม่กวนอิมโพธิสัตว์ ก็ผิดหวังได้ถ้าเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันหรือความปรารถนามันมันไม่ balance หรือแม้แต่ หัวใจมันไม่เท่ากันกำลังของ ที่เดินต้องมันต้องเท่ากันใช่ไหมในในในเวลาที่ต้องเดินไปด้วยกันมันไม่เท่ากันหรือบังเอิญบางคนมันหมด หมดรักมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะหมด มันไม่ได้เกี่ยวกับเทพ มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่นับถือเพราะว่าแม้แต่เทพเองก็ก็มีปัญหาเรื่องความรักตามตำนานกัน เพราะความรักเป็นสิ่งเดียวที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะมันผันผวนแปรปรวนได้ตลอดเวลา